Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you have to listen
สวัสดีค่ะ
because
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องNARTVฝรั่งเศสค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่นะคะ 2564 นะคะสำหรับพี่น้องชาวไทยนะคะ แล้วก็พี่น้องคนไทยที่อยู่ในทั่วโลกเลยนะคะ ก็สำหรับ รายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการLife Work and Travel นะคะที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ตัวของดิฉันเองนะคะก็คืออยู่ในประเทศฝรั่งเศสนะคะกับครอบครัวนะคะ วันนี้นะคะเป็น EP แรกเลยนะคะ ของวันที่ 1 มกรานะคะ 2564 นะคะ ก็จริงๆแล้วคือตั้งใจจะทำมานานแล้วนะคะ แต่ก็กล้ากล้ากลัวกลัวนะคะกลัวจะไม่มีคนดูนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรา EP แรกนะคะ ฉลองกันด้วยการไปเที่ยวเล่นหิมะกันนะคะ วันนี้นะคะ เด็กๆก็เตรียมตัวพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นหิมะกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ ออกเดินทางกันได้เลยนะคะ เพราะว่าจะใช้เวลาขับรถประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้autoroute นะคะ หรือว่าทางด่วนนะคะ ขับรถ ไปดูหิมะกันนะคะ เส้นทางระหว่างไปดูหิมะไปเล่นหิมะที่ซูเปอร์เบสนะคะ จะสวยงามขนาดไหน ติดตามกันได้เลยค่ะ
ขณะนี้นะคะเราออกเดินทางมาแล้วนะคะ ใช้เส้นทางเบสนะคะ มุ่งหน้าไปทางเบสนะคะ เพื่อจะ ขึ้นไปยังซูเปอร์เบสนะคะ สภาพอากาศในวันนี้นะคะ อากาศค่อนข้างที่จะดีนะคะ ไม่หนาวมากนะคะ ณบ้านของเราที่เราออกเดินทางมานะคะ 5 องศานะคะ พยากรณ์อากาศบอกว่าที่เบสนะคะ ประมาณ-2 องศานะคะ ส่วนซูเปอร์เบสนะคะ จะสูงขึ้นไปอีกนะคะ ก็น่าจะประมาณ-3 -4 องศานะคะ ก็ถือว่าอากาศค่อนข้างที่จะ ไม่หนาวมากเกินไปนะคะ โอเค นี่คือเส้นทางที่เรากำลังเดินทางไปนะคะ เป็นหมู่บ้านรอบๆนะคะ สังเกตว่า ใช้เวลาค่อนข้างพอสมควรเลยนะคะ นี่เราขับรถมาน่าจะประมาณสัก 40 นาทีแล้วนะคะ อันนี้อยากจะให้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ของ ชนบทฝรั่งเศสนะคะ ทางภาคกลางนะคะ ส่วนมากนะคะ ภูมิประเทศของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นภูเขานะคะ เป็นภูเขาจาก ภูเขาไฟนะคะ ที่ ดับแล้วนะคะ เป็นระยะเวลานานแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ EP ถัดๆไปนะคะเราจะพาไปเที่ยวนะคะ เดินรอบภูเขาไฟนะคะ ซึ่งที่นี่มีภูเขาไฟนะคะที่ดับแล้วนะคะ ขอย้ำว่าเป็นภูเขาไฟที่ดับแล้วไม่อันตรายนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็สวยทุกฤดูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาวหรือว่าฤดูใบไม้ร่วงใบไม้ผลิหรือฤดูร้อนก็จะสวยมากนะคะ เราออกจากหมู่บ้าน เดินขับรถ มาเรื่อยๆนะคะ นี่เข้าสู่ เราจะเห็นว่าเข้าสู่ความหนาวเย็นแล้วนะคะ จะมีเมฆคะนิ้งมีหิมะ เกาะตามยอดหญ้าตามต้นไม้นะคะ เดี๋ยวก็จะมีหิมะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามระดับความสูงนะคะ ของภูเขานะคะ ผู้คนที่นี่นะคะก็จะนิยมออกมาเล่นหิมะกันนะคะ แต่ว่าแถวนี้ยังเล่นไม่ได้นะคะ ต้องขับรถไปอีกน่าจะสักประมาณอีก 20 กิโลเมตรนะคะ หมู่บ้านที่คนนิยมมาเล่นกันนะคะ ก็คือซูเปอร์เบสนะคะ เพราะว่าจะมีลานสกีอยู่นะคะ ตามภูมิภาคนี้นะคะ ก็จะมีลานสกีอยู่พอสมควรนะคะ ส่วนที่เป็นที่นิยมนะคะ ของเมืองแคลมองฟองนะคะ แล้วก็ย่านนี้ก็คือซูเปอร์เบสนะคะ โอเค เดี๋ยวรับชมบรรยากาศรอบๆนะคะ อยากให้ดูว่าสวยงามมากๆจริงๆค่ะ
Avec les grosses claquettes.
ตอนนี้เราถึงหมู่บ้านที่ชื่อว่าเบสแล้วนะคะ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ก่อนจะถึงซูเปอร์เบสนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดสินใจกันอีกทีนึงนะคะ ว่าเราจะไปต่อหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราต้อง ถนนนะคะที่จะไปซูเปอร์เบสนะคะ ต้องใส่ ต้องเอาโซ่มาใส่ที่ล้อนะคะ ล้อยางเพื่อจะสามารถ ขึ้นไปที่ซูเปอร์เบสได้นะคะ อุปกรณ์เรามีนะคะ แต่ว่าเราดูอีกทีนึงนะคะ ว่าหิมะหนาไหมปลอดภัยไหมสำหรับเด็กๆนะคะ นี่ เมืองเบสนะคะ
Mais bon, pour l'instant, ils ont pas de chaîne, hein.
เมื่อเช้ามีรถเกลี่ยหิมะไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งนะ นี่คือเมืองเบสนะคะ สวยไหมลูกเมืองเบส สวยนะคะ ต้นไม้มีหิมะเต็มไปหมดเลย สวยมากๆเลยนะคะช่วงนี้ เจลสเหลียวหุ่มพวง โอเค
Waouh, il est quand même
สวยมากเลยนะคะช่วง อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมานะคะ นอกจากชุดกันหนาวอย่างที่บอกไว้นะคะ หมวกถุงมือรองเท้ากันหนาวนี่มีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ที่เด็กน้อยนี่ถืออยู่ก็คือเลื่อนหิมะนะคะ รถข้างๆนะคะ โดนหิมะปกคลุมไปหมดเลยนะคะ On continue un peu.
Ben non, là-haut c'est obligatoire les chaînes.
Le chaîne de neige.
Je sais pas si tu as regardé si... Oui, regarde, là, t'as vu, c'est bloqué là. T'as vu, c'est
On se garer.
pas déneigé. C'est pas déneigé là.
Ouais.
Je vais aller regarder si on peut passer avec des grosses clamettes.
โอเค ตอนนี้เราหาที่จอดรถก่อนนะคะ เพื่อจะดูว่าสภาพยางของเราเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ใส่โซ่ที่ล้อยางด้วยนะคะ On se garer par ici là, non?
Oui.
Mais moins deux, c'est écrit.
Là, ici, c'est possible.
Ah, ici. Non, c'est une... On y va?
Oui. สังเกตรถไหมคะ นี่คือรถที่จอดไว้นะคะ หิมะเต็มเลย
Est-ce qu'il y a
Là, ils sont pas vraiment déneigés.
place? Est-ce qu'il y a une place?
Voilà là-bas.
Oui.
Juste là, ici. Bah sinon on descend ce qu'on a vu là.
Oui.
อดัมสามารถเล่นได้เลยนะเนี่ย
Allez, hop.
โอเค นี่นะคะ รถที่จอดไว้ข้ามคืนนะคะ หิมะตกประมาณ 50 เซนติเมตรได้นะคะ เราไปเดินดูความนุ่มของหิมะกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราคิดว่าเราน่าจะไม่ขึ้นไปที่ซูเปอร์เบสนะคะ เพราะว่าขณะนี้นะคะที่เมืองเบสนะคะ ยังมีหิมะพอสมควรที่จะให้เด็กเล่นล้อเลื่อนได้นะคะ เลื่อนหิมะได้นะคะ เดี๋ยวเราน่าจะลงไปข้างล่างนะคะ เมื่อกี้ที่เราเจอนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวเด็กๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับรถเพื่อไปเล่นข้างล่างกันนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ในที่สุดนะคะ เราก็ตัดสินใจที่จะเล่นที่เบสนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นสะพานข้ามถนนนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ สวยมากๆเลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นที่เบสกันนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วไปเลย มาค่ะ ถึงหิมะแล้วมาเล่นหิมะกันเลย ทัวร์ go ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอันต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าหนาวมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แต่ก่อนกลับบ้าน ขอลุยหิมะข้างหลังก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ